สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้มีเคสของผู้สูงอายุเนาะก็คือ
ค่ะ
คุณผู้หญิงวัยอายุ60หลังวัยเกษียณแล้ว ก็อายุ60กว่าเนี่ย มีโรคประจำตัวเยอะมากนะคะ
ค่ะ
พี่ท่านนี้เขาดูแลร่างกายมาหลายอย่างอยู่แล้วบำรุงร่างกายดีท็อกเขาทำเป็นประจำทีนี้เขาได้ไปอ่านตัวสีส้ม
อืม
เอกสารเกี่ยวกับ product ที่เราแถมให้ไปเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาได้ไปอ่านตรงช่องเรื่องของวิส
อืม
เขาก็เลยโทรมาถามพี่ว่าเขามีอาการ ตาเป็นเหมือนใยตะข่ายอ่ะเหมือนจุดๆอ่ะ
เหมือนอยากยาก
เขาบอกอาการใช่มันเหมือนหยากไย่
อา
เหมือนแล้วเวลาที่เหมือนเวลากระพริบแล้วมันจะแสบๆแต่ว่าเขาไม่รู้จักเรื่องของ
อืม
น้ำตาเทียมอะไรที่มันลดแรงเสียดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จักเขาก็เลยโทรมาถามพี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยไหมตัววิสเนี่ยสีส้มเนี่ย
อืม
ตัวนี้นะ พี่บอกช่วยสิคะเพราะตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อดวงตาแต่อาการของพี่เนี่ยเขาตอนแรกเขายังไม่ไปตรวจนะ
ค่ะ
อาการของพี่เนี่ยเขาเรียกว่า วุ้นในตาเสื่อมอาการมันเป็นแบบนี้เลยถ้าจะให้แน่ใจหรือว่า เพื่อไม่เป็นการคาดเดาพี่ก็แนะนำให้เขาไปตรวจ เพราะตรวจสุขภาพเราก็ไหนๆไปโรงพยาบาลเนี่ยแล้วเราก็ไปตรวจ ไปหาจักษุซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าไปตรวจมาก็พบจริงๆ
อืม
ทีนี้พอพบแล้วเขาเห็นว่าอันนี้มันทานง่ายอร่อยอยู่แล้วเขาก็เลยอยากจะลองปรากฏว่าพี่ก็ ให้เขาลองพร้อมกับตัวมิน ให้ทานคู่กันเลยหลังอาหารเพราะว่าเสริมไปเพราะว่าด้วยตัวพี่เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเลือดจางที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าตัวซีดเหลืองมาก แล้วก็น้ำหนักเขาเนี่ยจากเคยที่ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
สามีเสียชีวิตไปมันก็ซึมเศร้าหลายๆอย่างนะน้ำหนักเขาเคย50กว่า
อืม
จนมาปัจจุบันเนี่ยเหลือ43ซึ่งผอมมากนะ43เนี่ยแล้วก็ซีดมาก
อืม
พี่ก็เลยให้เขาทานคู่นี้ไป
ค่ะ
ก็ถึงเดือนนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งละ สิ่งที่พี่เห็นอย่างที่พี่บอกแล้วว่า คือจากเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยในเรื่องของอาการซีดเนี่ย ไม่มีละเริ่มเห็นเป็นชมพูละขนาด60กว่านะเห็นเป็นชมพูละแต่สิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือเห็นรอยยิ้ม
อืม
คนที่มีรอยยิ้มนั่นหมายถึงว่ามันเป็นการันตีหรือว่าเป็นตัวดัชนี บอกมาให้คนนอกเนี่ยรู้อย่างนึงนะว่าเขามีความสุขขึ้นสำหรับพี่นะเพราะว่าพี่เคยเห็นตอนที่เขา ไม่เคยยิ้มไง
ค่ะ
แล้วเรื่องของตาพี่ก็ถามเขาว่า พี่นี้เป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้กำลังเก็บข้อมูลเรื่องของวิสเพราะวิสเป็นน้องใหม่ที่จะออกมาช่วยกลุ่มนี้แหละ คนสูงอายุโดยเฉพาะเลยจะได้ไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปเสียเงินเยอะเนาะแล้วก็ได้มองเห็นตาสดใสไปเขาบอก
ค่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจนะคุณป้อมว่ามันเกี่ยวกับวิทย์หรือเปล่าแต่ว่าไอ้หยักๆนะมันหายไปแล้ว
อืม
แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่เจ็บแล้ว ก็เดือนกว่านะ
ไม่แสบตาแล้ว
ใช่เขาบอกว่าไม่เจ็บ
ค่ะ
ไม่เจ็บก็คงไม่เจ็บไม่แสบนั่นแหละก็
อืม อืม
พี่ก็เลยถามเขาแล้วพี่นิดทานยังไงอะคะทานอย่างที่ป้อมแนะนำหรือเปล่าวันละ2 ซองหรือเปล่าเขาบอกว่า ไม่มันทานเยอะพี่ก็เลยทานวันละซองเพราะว่าพี่ไปอ่านแล้วในมินน่ะมันก็ช่วยเรื่องดวงตาเพราะว่าพี่
อืม อืม
ทานหลายตัวมากเลย6-7 ตัวมันจะอิ่มอ่ะ <laughs> เพราะว่าเขาผอมใช่ไหม พี่ก็ว่าโอเคเพราะทานคู่กันเพราะพี่ให้เขาทานคู่กันหลังอาหารตอนเช้าไง มันก็เลยพี่เรียกคือมันคือ super boost อ่ะ มันคือวิตามินแร่ธาตุบวกกับตัวบำรุงดวงตานะ อันนี้การันตีเลยว่าคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของ เนาะตาเป็นหยากไย่คนที่ต้องหยอดน้ำตาเทียมนะ
ค่ะ
พี่แนะนำว่าให้ลองถ้าจะเป็นงบประมาณน้อยก็เอาจากวิตตัวเดียวก่อนคนที่กำลังมีปัญหาเนาะเรื่องที่อยู่ทำงานกับหน้าโทรศัพท์หรือว่าอายุสูงอายุเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีปัญหาก็จัดคู่นี้ไปเลยมินกับวิสรับรองคุณจะได้ดวงตาที่สดใสกลับมาแน่นอน
อืม ใช่ อ่า ค่ะก็ขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.